สองศูนย์ แหม สกอร์ที่คุ้นเคย <laughs> ล้างแค้นเวสต์แฮมได้นะ หลังจากที่ไม่ชนะเวสต์แฮมในบ้านตัวเองมา หลายนัดและ นัดนี้ก็ล้างแค้นได้สำเร็จนะ สองประตูต่อศูนย์ แฮปปี้กันไป แต่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะอึดอัดอยู่ ใช่ไหม แฟนๆไอ้ปืนใหญ่อย่างเรา นะ ก็สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ดี ซี เดอะกันเนอร์ Channel ของคนรักไอ้ปืนใหญ่ ยินดีต้อนรับแฟนบอลทุกทีมทุกทุกท่านด้วยนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะ อาร์เซนอลเปิดบ้าน เอาชนะเวสต์แฮมไป สองประตูต่อศูนย์ ก็เป็นชัยชนะที่แบบก็ต่อเนื่องมานะ อืม เป็นชัยชนะต่อเนื่องมา นัดล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ชนะด้วยสกอร์เนี้ย รูปเกมก็คล้ายๆกันอยู่นะ คล้ายๆกันอยู่ อืม เจอโอลิมเปียกอสก็รูปเกมประมาณนี้แหละ วันนี้เนี่ยแอบเซอร์ไพรส์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงนิดนึงนะ แบบโอ้โห วันนี้อาร์เตต้านี่จัดเต็มนะ คือเอาเอเซ่กับโอเดการ์ดลงพร้อมกัน มีดีแคนไลท์เล่นตรงกลาง กองกลางสามคนที่หลายๆคนก็อยากจะเห็นอยู่เหมือนกันนะ สำหรับแผนนี้ คือพอผมเห็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงอ่ะ แล้วรู้สึกโอ้โห ว้าวเลยว่าวันนี้เนี่ย เราจะได้เห็นการ create ของโอเดการ์ดที่ฟอร์มล่าสุดในแชมเปี้ยนลีกกับโอลิมเปียกอสเนี่ย โอ้โห แทงหาย แทงหาย แทงหลุด ใช้คำว่า โอ้โห จ่ายแบบ คือฟอร์มเดิมเขากลับมาแล้วอ่ะ อืม สร้างสรรค์โอกาสได้รัวๆ พอมานัดนี้เนี่ย โอ้โห ได้ลงกับเอเซ่ วันนี้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วกัน เออ แต่เกมเนี่ย รูปเกมเนี่ย เปิดเกมมาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะใช้คำว่าอาร์เซนอลก็เปิดใส่อ่ะ คือชอบนะ คือโอเคแหละ มันอย่างที่บอกว่าพอเราเปลี่ยน อา เอ่อ อาร์เตต้าเนี่ย เริ่มเปลี่ยน เริ่มปรับปรุงทีม เริ่มมีการ create เกมรุกที่แบบคือเล่นเกมรุกเยอะขึ้นอ่ะ บุกเยอะขึ้น ไม่ได้จะมาแบบเน้นครองบอล เน้นอะไรเนี่ยความแน่นอนอ่ะ เออ แต่ถามว่าก็บอลก็ยังแน่นอนอยู่นะ แต่เราเห็นการสร้างสรรค์โอกาสเป็นเกมในเกมรุกเนี่ยมากขึ้น แล้วก็เริ่มมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลายในการเข้าทำนะ วันนี้จะเห็นได้ว่าพอเปิดเกมมาเนี่ย อาร์เซนอลเปิดเกมรุกเนี่ย คาราฟิโอรี่จะหุบเข้าในเล่นเป็นตรงกลางเลย เป็น invert แล้วบางทีก็วิ่งพล่านทั่วสนามเลย เราเห็นหลายๆนัดที่คาราฟิโอรี่เล่นแบบนี้นะ เออ ก็ถือว่าเป็นอีกแผนแผนการรุกอีกแผนหนึ่งที่ใช้คำว่าก็ได้ผลเลยทีเดียว แล้วคาลาฟิลี่ก็ค่อนข้างทำได้ดี ทิมเบอร์ก็ค่อนข้างเติมได้ดี กล้าเล่นกล้าลากลุย อ่ะ อย่างที่พูดไป การจัดตัวในกองกลางเนี่ย วันเนี้ยที่บอกว่าเราค่อนข้างเซอร์ไพรส์กันนะว่า เอเซ่กับไลท์ เอเซ่ไลท์โอเดการ์ด ก็เห็นแล้วว่าการสร้างสรรค์โอกาสเนี่ยค่อนข้างเพิ่มขึ้น แต่ปัญหาตรงจบเนี่ยแหละ วันนี้ทอสซาก็มีจังหวะจบ แต่ก็ไม่คมพอ แล้วก็บางจังหวะรู้สึกว่าทอสซาก็ติดติดขัดขัด คือก็ไม่ได้อยากจะว่าว่าทอสซาเล่นไม่ดีซะทีเดียวนะ คือก็โอเคแหละ แต่โอเควันนี้เล่นกับเวสต์แฮม เขาค่อนข้างจะถึงตัวไวอยู่เหมือนกัน เออ แล้วทอสซาก็อย่างที่เห็นเห็นนะนะว่า มันก็บางทีเพื่อนก็ยังไม่วิ่งอะไรเงี้ย ยังหาตัวว่างเปิดไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็หลายๆจังหวะที่ฝืนแล้วก็เสีย พอเล่นเล่นไปเนี่ย มันมาเจอปัญหาตรงนี้แหละ มาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ย เล่นเล่นไปเกิดจังหวะปะทะกันเกิดขึ้น หัวเข่าเนี่ยไปปะทะกันน่าจะเป็นทางซัมเมอร์วิล แล้วพอปะทะปุ๊บมีอาการแกว่งแกว่งเริ่มคือลงไปนอนแล้วแหละ เช็คก็ก็แก๊กแก๊กแล้ว ปฐมพยาบาลเหมือนจะเล่นต่อได้แป๊บหนึ่ง แต่ก็ดูแบบ ดูอาการไม่ค่อยดีสุดท้ายต้องโดนเปลี่ยนออกไป พอเปลี่ยนออกไปเนี่ยเป็นซูบีเมนดี้ นี่แหละ คือถ้าเป็นฤดูกาลก่อนๆ เราเห็นโอเดการ์ดเจ็บเนี่ย อาจจะรู้สึกแบบ โอ้โห ทีมจะเป๋ไหม โอเดการ์ดซาก้าเนี่ยเจ็บไม่ได้เลย ยิ่งถ้าเจ็บพร้อมกันขึ้นมาเนี่ย ตุ้มๆต่อมๆเลยแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ย แต่พอมาเป็นฤดูกาลเนี่ยพอมีซูบีเมนดี้ มันทำให้รู้สึกว่ามันสบายใจอุ่นใจขึ้น เพราะอะไร อ่ะ มาดูกันในนัดนี้ ช็อตต่อมาที่ซูบีเมนดี้เปลี่ยนลงมา เราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้ที่มีโอเดการ์ดก่อนนะ พูดถึงก่อนหน้าที่มีโอเดการ์ด โอเดการ์ดก็เล่นค่อนข้างไม่ได้ดันสูงทีเดียว ก็มีจังหวะลงมารับบอลล้วงบอลตรงข้างล่าง เยอะ คือเล่นคล้ายๆซูบีเมนดี้เหมือนกันนะ โอเดการ์ดเนี่ย อ่า แต่ก็จะมีจังหวะที่คือต่อเนื่องคือโอเดการ์ดค่อนข้างขยันนะนะ วิ่งขึ้นวิ่งลงสลับ แต่ดีแคนไลท์เนี่ยจะโดนตรึงอยู่ในอยู่ตรงหน้าแผงกองหลัง ก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับจ๋าๆเลย คอยดักเก็บดักจังหวะ โอเดการ์ดก็จะคอยมาประคองช่วย วิ่งมารับบอล ช่วยรับบอลในคือค่อนข้างลึกอยู่ไม่ได้อยู่ข้างหน้าค้ำยาวๆซะทีเดียว จะเป็นเอเซ่มากกว่าที่จะเป็นบทบาทตรงกลางเบอร์สิบตรงนั้น ส่วนไลท์กับโอเดกาเนี่ยจะเล่นกันอยู่ในแผงใกล้แผงกองหลังพูดเอางี้ดีกว่า บทบาทจะเป็นประมาณนั้น พอซูบิเวนดี้ลงมาแทนโอเดกาด ก็จะเห็นได้ว่าซูบิเวนดี้ลงมาเป็นตัวเก็บบอล ดีแคนไลท์เนี่ยก็จะมีโอกาสขึ้นไปเป็น box to box วิ่งไล่บอลมากขึ้น ช่วยเติมขึ้นไปข้างหน้าได้มากขึ้นคราวนี้ ดีแคนไลท์ไลท์เนี่ยเปลี่ยนบทบาทแล้วพอไลท์เปลี่ยนบทบาทเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะมีจังหวะที่ คือไลท์ขยันวิ่งหน้าแนวแล้วก็เก็บกวาดคอยดักคอย ทำเกมรุกคอยเปิดเข้าไปเนี่ย จังหวะกดดันกองหลังของกดไปกดดันผู้เล่นเวสต์แฮมเนี่ยก็ค่อนข้างสูงการครองบอลก็เริ่มต่อเนื่องขึ้น คือก่อนหน้านี้ที่มีโอเดกาดไม่ใช่ไม่ต่อเนื่องนะแต่พอไม่มีโอเดกาดแล้วเป็นซูบิเมนดี้ลงมาแทนเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสบายใจอ่ะ ก็ลองคอมเมนต์มากันดูนะว่าท่าน ที่ได้ชมเนี่ยนะว่ามีความคิดเห็นยังไงกับการที่ ไม่มีโอเดกาดโอเดกาดเจ็บอีกแล้วซึ่งเจ็บต่อเนื่องมาพอไม่มีโอเดกาดและซูบิเมนดี้ลงมาเนี่ย คิดเห็นเหมือนผมไหมว่า ก็ ยังมีซูบิเมนดี้ ที่ทำหน้าที่แทน ประตูแรกที่ได้เนี่ยก็เริ่มต้นจากซูบิเมนดี้เลยนะเลือกบอลเข้าไปจังหวะนั้นแล้วเป็นเอเซ่เนี่ยที่โฉบเข้าไปยิงตูเวสต์แฮมปัดเข้ามาเข้าทางดีแคนไลท์ยิงเข้าไปกลางโก เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ลูกนี้ดีแคนไลท์ยิงก็ค่อนข้างเด็ดขาดอยู่ เป็นจังหวะเข้าทำที่เราเห็นแล้วว่ามุมเนี้ยไม่ว่าจะเป็นทิมเบอร์ไม่ว่าจะเป็นซาก้าไม่ว่าจะเป็นเอเซ่ที่สอดแทรกเข้าไปเนี่ยคือมุมเนี้ยเราจะเห็นก่อนหน้าที่ได้ประตูเนี่ยโอเดกาดจะแทงเข้าในโซนบ่อยครั้งแต่ยังจบเป็นประตูไม่ได้สุดท้ายเนี่ยพอโอเดกาดไปแล้วซูบิเมนดี้เห็นช่องช่องเดียวกันเลยแหละ คือวันนี้เวสต์แฮมมาก็เหมือนเวสต์แฮมเล่นไม่เอาอะไรเหมือนกันนะมันเน้นน่ะกะว่ายันเสมอได้ก็พออะไรประมาณเนี้ยนะแล้วใช้จังหวะ ฉาบฉวยโต้เอาพอนำหนึ่งศูนย์ทุกอย่างก็ มันก็เริ่มท้ายๆครึ่งแรกแล้วด้วยแต่อาร์เซนอลก็ยังโหมอยู่ใช้คำว่าครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหยิงอุตลุด มันจวนเจียนจะเข้าหลายจังหวะเหลือเกินละ คือแนวรุกกับดาหน้ากันจริงเลยเอางี้ดีกว่า แต่สุดท้ายก็ติด มาร์คโลปานอฟนั่นแหละไอตัวทีเด็ดเลยไอตัวนี้แหละตัวดีเลยเนี่ยเด็กเก่าเราเนี่ยนะ เก็บได้หมดแล้วก็ประตูคือผู้เล่นเขาก็เวสต์แฮมก็ค่อนข้างป้องกันได้ดี ใช้คำนี้คือคือเขาแน่นอ่ะเอออุดแน่นเลยไอ้นี่ก็ยิงเอายิงเอาจบครึ่งแรกไปครึ่งหลังมาอาร์เซนอลก็เดินหน้าเหมือนเดิม เดินหน้าลุยบุกตะลุยยิงเช่นเคย คืออย่างที่บอกว่าเวสต์แฮมวันนี้มาก็ไม่ไม่เอาอะไรจริงๆอ่ะรอดักอย่างเดียวสุดท้ายเนี่ยพอพอรูปเกมมันเป็นแบบเนี้ยมันก็มีจังหวะที่ได้ยิงจังหวะที่ได้ทำอะนะแต่มันก็ยังติดติดขัดขัดอยู่ลูกที่สองเนี่ยที่ได้เนี่ยก็เป็นซูบิเมนดี้เหมือนเดิม คนดีคนเดิมนั่นแหละ วางบอลไม่ให้ทิมเบอร์เนี่ยแล้วหลุดเข้าหลุดเข้าไปโดนรวบเอาจริงๆจังหวะนี้ผมก็รู้สึกว่ามัน มันอ่าทิมเบอร์เนี่ย เหมือนจะโดนรวบนอกกรอบอยู่เหมือนกันนะแต่แบบมันไปล่วงในกรอบอ่ะแต่ก็ดุลพินิจผู้ตัดสินนะนะ นัดนี้ก็คือถามว่าให้เป็นนอกกรอบได้ไหม เอาเอาความคิดเห็นผมนะมันก็ให้ได้แหละแต่คราวนี้คือความชัดเจนคือว่า นอกกรอบมันดึงแต่มันยังเหมือนไปต่อได้แล้วสุดท้ายมันไปรวบชัดเจนจากด้านหลังเนี่ยมันเป็นในจุดโทษ มันก็สามารถให้จุดโทษได้อะแต่มันผ่านไปแล้วผู้ตัดสินเขาตัดสินไปแบบนั้นแล้วนะ อาร์เซนอลได้จุดโทษบูคาโยบูคาโยซาก้ารับหน้าที่สังหารเข้าไป นำเป็น สองศูนย์ จากนั้นก็ เวสต์แฮมก็พยายามโต้นะแต่ก็ไม่สำเร็จอาร์เซนอลก็ยังขึงเหมือนเดิม แล้วก็มีการเปลี่ยนตัว ลงมาวันนี้เนี่ยพอเปลี่ยนผู้เล่นลงมาก็ยังใช้คำว่าก็ยังบุกต่อเนื่องนะยังดูไม่ขี้ริ้วขี้เหร่ แต่คราวนี้ก็ดีแคนไลท์เนี่ยโดนเปลี่ยนตัวไปก็รู้สึกมีอาการบาดเจ็บที่หลังก็เห็นค้ำๆหลังมาสักพักนึงแล้วแหละ วันนี้ก็เหมือนจะมี ผู้เล่นบาดเจ็บเพิ่มอย่างโอเดกากับดีแคนไลท์ต้องไปลุ้นว่าจะเจ็บ นานไหมแต่โชคดีที่ว่ามันพักเบรกทีมชาติพอดี ก็ อาจจะแบบอ่ะทีมชาติอาจจะไม่ได้ไปเล่นแล้วก็รักษาตัวแล้วก็ อาจจะหายทันก็หวังว่าเจ็บไม่มากแล้วกันนะ อ่ะก็จบเกมไปสองประตูต่อศูนย์วันนี้คนหนึ่งที่น่าเห็นใจเลยก็คือเยอเคเลส จริงๆผมเห็นใจเขานะ สู้ทุกจังหวะเบียดทุกจังหวะแต่มันก็ยังตะกุกตะกักติดขัดอยู่ย้อนกลับไปนะผมเคยพูดว่าโยเคเลสต้องปรับจังหวะเหมือนโยเคเลสจะมีจังหวะในการ จับบอลหรือจังหวะในการเล่นเนี่ย ค่อนข้างจะช้าอยู่จังหวะหนึ่งหมายถึงในในพรีเมียร์ลีกนะ เออยิ่ง เขามาเล่นมาเจอบอลประเภทแบบ ทีมรับ แน่นๆเนี่ยนิวคาสเซิลเจอเวสต์แฮมอย่างเงี้ย มันก็น่าเห็นใจนะเพราะว่าโอ้โหแนวรับ แบบ ใช้คำว่าจะสิงได้สิงอ่ะเออมันก็ต้องชนต้องบวกต้องบู๊แต่ เยอเคเลสต้องเรียนรู้ในการ จับบอลแรกแล้วพลิกเล่นยังไงอันนั้นแหละคือสิ่งที่เยอเคเลสผมว่าเขาก็กำลังปรับปรุงอยู่แหละ อันเนี้ยให้เวลาได้ คือบทบาทหน้าที่ของกองหน้าเนี่ยอย่างเยอเคเลสเนี่ยโอเคแหละเราก็หวังว่าเขาจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ ตอนเนี้ยเขายิงไม่ได้ก็จริง ที่ผ่านมาเนี่ย สองสามนัดเนี่ยจะยิงไม่ได้ก็จริง แต่เราเห็นบทบาทเขาแล้วว่าเขาไปป่วนเขามีประโยชน์ในแนวรุกขนาดไหนดึงตัวประกบชนบวกเก็บบอลจาก ลาย่าอย่างเงี้ยมีแผนแบบบอลไดเรกอย่างเงี้ย บอลไดเรกเรากล้าเล่นมากขึ้นเพราะมีตัวเก็บอยู่ข้างหน้าโอเคละเก็บแล้วมัน อาจบางจังหวะจะไปต่อไม่ได้หรือมันอาจจะจบด้วยการยิงไม่ได้ก็จริงแต่มันได้กดดัน แผงแนวรับของ คู่ต่อสู้ และการดึงตัวประกบทำให้ผู้เล่นคนอื่นๆน่ะมีจังหวะในการสอดแทรกเข้ามายิง เกมรุกมันมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นแต่เยอเคเลสเนี่ยอย่างที่บอกว่าน่าเห็นใจเขาตรงที่ว่าเขายัง ติดอยู่นิดนึงเรื่องจังหวะนี่แหละถ้าเขามีถ้าเขาจับจังหวะได้ผมคิดว่าก็ ก็จะมีมีประตูต่อเนื่องอะนะ ได้ยิงประตูต่อเนื่องได้จบสวยๆเลยแหละอืมใช้คำนี้แล้วกันก็หวังว่าเยอเคเลสจะปรับตัวได้ไวไวๆแล้วกันนะหวังว่าเป็นกำลังใจให้เขาแล้วกัน คือ ถ้าอาร์เตต้าปั้นไคฮาแวร์ตกับมิเกลเมริโนให้เป็น จากกองกลางแล้วเป็นกองหน้าได้เนี่ยนะ หรือไปเล่นกองหน้าแล้วยิงได้นะอย่างดูอย่างเมริโนนี่ก็เห็นได้ชัดอยู่ ถ้าอาร์เตต้าปั้นไอ้สองคนเนี้ย ไปเล่นกองหน้าได้ ผมว่าเยอเคเลสที่เขามีของอยู่แล้วแล้วเขาเป็นกองหน้าธรรมชาติอยู่แล้ว มันไม่น่ายากหรอก ขอแค่เวลาผมว่า อ่ะนะ ไม่เกินนัดที่สิบน่าจะพอปรับตัวปรับจังหวะได้นะ หวังว่าแล้วกันเป็นกำลังใจให้เขาแล้วกันนะ วันนี้ก็ผู้เล่นนะอย่างบูคาโยซาก้าวันนี้ก็ได้ยิงประตูก็ คือผมว่าซาก้าเนี่ยบทบาทเขาค่อนข้างจะ ผมว่าซาก้าเหนื่อยน้อยลงแล้วกันนะเออพอปรับเกมรุกแบบเนี้ยคือมีเพื่อนช่วยวิ่งเพื่อนช่วยสอดแทรกทิมเบอร์ช่วยเขาได้เยอะเลย รวมไปถึงผู้เล่นที่อยู่เป็นตรงกลางนะซูบิเมนดี้อะไรอย่างเงี้ย ซูบิเมนดี้วันนี้ก็ทีเด็ดเลย มีจังหวะมีส่วนร่วมในการทำเกมหลายๆจังหวะ คือไม่ใช่แค่ ดักเก็บเกมรับอ่ะเออแต่จังหวะ ตัดบอลพลิกบอลหรือแม้แต่วางบอลเข้าไปในพื้นที่อันตรายพื้นที่ที่จะเข้าทำเนี่ยเขาก็ค่อนข้างทำได้ดีแล้วกันนะส่วนผู้เล่นสำรองเนี่ยที่ลงมาเนี่ยอย่างวาเนลลี่วันนี้ก็โอเคอยู่พิสเกลลี่เนี่ย ใช้ได้เลย แล้วก็มาร์ติเนลลี่วันนี้ก็ลงสำรองแต่วันนี้ไม่ได้ยิงนะเออกับภาพรวมวันนี้ก็ถือว่าเล่นดีกันอยู่แค่ว่าโอเคแหละสกอร์ สองศูนย์ ก็ ไม่มากไม่มายกำลังดี เออ ใช้คำนี้แล้วกันก็ไปลุ้นว่าผู้เล่นบาดเจ็บอย่างโอเดกากับดิแคนไลท์จะเจ็บมากเจ็บน้อยแล้วกัน แล้วก็หวังว่าพักเบรกทีมชาติกลับมาเนี่ยจะได้เจอฟูลแลมเนี่ย หวังว่าน่าจะมีผู้เล่นที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้กลับคืนสนามได้บ้าง ก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แฮปปี้กันไปเจอเวสต์แฮมวันนี้เราก็ชำระแค้นได้สักทีนะ อาร์เซนอลชนะเวสต์แฮมสองต่อศูนย์ก็แฮปปี้กันไปสำหรับแฟนๆอาร์เซนอลทุกคนนะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ถ้าชอบอกชอบใจหรือโอเค เออ เข้าท่าเว้ยอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็ฝากนิดนึงก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์เข้ามามีส่วนร่วมกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ